เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุขุมวิท สุขพันถาวร เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระบุรี พร้อมด้วย นางสาวกิติยา สุปันตี หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์พัฒนาการเกษตร นางสาวนันทกาแสงจันทร์ หัวหน้ากลุ่มสารสนเทศการเกษตร นางสาวสุพิญญาบุญช่วย หัวหน้ากลุ่มช่วยเหลือเกษตรกรและโครงการพิเศษ นางอลิสาปัญญาชน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน และนางสาวสุวิชาดาพันภูผา เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน เข้าร่วมประชุมการติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายและโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มภาคกลาง ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระบุรี โดยมีนายอำพันธ์ เวรุตันติ รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธาน โดยในที่ประชุมได้มีการรายงานความคืบหน้าของการขับเคลื่อนงานโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และความคืบหน้าของการดำเนินการตามเป้าหมาย การพัฒนาภาคการเกษตรตามศักยภาพ ความเหมาะสมของพื้นที่ รวมถึงติดตามความก้าวหน้าผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผลการดำเนินงานของกลุ่มจังหวัดดังกล่าว มีความก้าวหน้าเป็นอย่างดี ทั้งนี้ได้มอบหมายให้หน่วยงานต่างๆ ร่วมกันบูรณาการทำงาน ขับเคลื่อนโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของเกษตรกร นโยบายของรัฐบาล และกระทรวงเกษตรต่อไป